เปิดรักแรกสุดเศร้าแบมแบม GOT เซเว่น ที่ทุกวันนี้ยังลืมไม่ลง หล่อๆแบบนี้แน่นอนว่าช่วงหนึ่งของชีวิตก็เคยมีความรักมาแล้วเช่นกันสำหรับศิลปินหนุ่มแบมแบม GOT เซเว่น ที่ล่าสุดได้ไปร่วมพูดคุยในรายการ Exchange ทู ซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยสัมภาษณ์คำพูดของแขกรับเชิญที่บอกว่า ขอบคุณนะดูแลตัวเองด้วยก็ทำให้แบมแบมหวนคิดถึงเรื่องราวความรักครั้งแรกของเขา โดยแบมแบมบอกว่าอยากจะอยากได้ยินคำนี้ เพราะแบมแบมเคยเจอสถานการณ์ที่อยู่ดีๆ คนคนหนึ่งแค่หายไปเฉยๆ สมาชิกคนอื่นเลยถามว่าเธอคนนั้นเงียบหายไปหรอ แบมแบมก็เล่าว่าไม่ได้เงียบหายไปแต่ทั้งคู่เป็นเด็กฝึกหัดเหมือนกัน เธอคนนั้นก็เป็นชาวต่างชาติแล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องออกจากบริษัททำให้ต้องเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดไป เธอเลยแค่หายไปเฉยๆ สมาชิกเลยถามแบมแบมว่า แล้วก็เลิกกันแบบนั้นหรอ แบมแบมก็ให้ข้อมูลเพิ่มว่าไม่ได้เลิกกันด้วย เธอก็แค่หายไปเฉยๆ ไซมอนโดมินิกก็ถามแบมแบมต่อว่า แต่เคยคบกันใช่ไหม แบมแบมก็บอกว่าเธอเป็นรักแรกของผมครับคิมเยวอนเลยเสริมว่าเหมือนไม่ได้บอกลากันสินะ ไซมอนโดมินิกจะพูดอย่างเข้าใจแบมแบมว่าคงเศร้าเลยยิ่งเป็นรักแรกยิ่งเจ็บ แบมแบมก็บอกว่าใช่ครับเศร้าครับ